สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมช่างเอกครับผมนะฮะก็จะพาทุกท่านนะครับมารับชมเกี่ยวกับ ซัมเมร์ส DC ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลท้ายดงนะครับ อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับเหมืองทองคำนะฮะ ตรงนี้เป็นนาของพี่ภาวินีนะครับ ก็ส่วนหนึ่งพี่ภาวินีก็ ทำนานะฮะแต่ว่าช่วงนี้ก็ พักอยู่นะครับ แล้วก็ปลูกในส่วนของ อ่าไร่นาสวนผสมนะฮะปลูกไม้ป่าด้วยปลูกกล้วยนะครับ สร้างแหล่งอาหารต่างๆนะครับ เบื้องต้นพี่ภาวินีเนี่ยต้องการที่จะ ติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เพราะว่าได้ในส่วนของโครงการเจาะบ่อนะครับ โครงการเจาะบ่อของอาทางอบตนะฮะเป็นงบช่วยเหลือนะครับกับเกษตรกร ก็เลยนะครับได้เจาะบ่อไว้แล้วก็ให้เราเนี่ยเข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ แต่ก่อนที่เราจะติดตั้งเนี่ยนะครับเป็นปั๊มขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นะครับ เบื้องต้นเรามาเทสระบบก่อนนะครับ ว่าหกแผ่นนะครับได้น้ำอย่างไงแปดแผ่นได้น้ำอย่างไงทำงานอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราเทสระบบกันที่หกแผ่นก่อนนะครับแผ่นตัวนี้นะครับเป็นแผ่น mono half cell นะครับ ขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์ นะครับ ในส่วนของค่าพลังงานนะครับถ้าเราดูจากแผ่นนะครับแผ่นเนี่ยยังวางนะครับวางอยู่กับพื้นยังไม่ได้ในส่วนของมุมในการติดตั้ง นะครับ แผ่นละสี่ร้อยสิบวัตต์นะฮะเราคิดง่ายๆก่อนประมาณสี่ร้อยนะฮะหก สามสิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะความคิดก็คือว่า สองพันสี่ร้อย พลังงานมันต้องได้แล้วครับสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับแต่ด้วยนะครับมุมการติดตั้งไม่ได้นะครับความเข้มของแสงวันนี้นะครับเป็นวันที่ สอง นะครับเป็นวันที่สอง นะฮะเดือนมีนาคมนะฮะก็มีพยากรณ์อากาศว่า อาจะมีฝนเข้านะฮะฟ้าก็จะหลัวๆมีเมฆ มีเมฆพอสมควรนะฮะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับครึ้มนะฮะฟ้าหลัวๆนะครับพลังงานก็อาจจะลดลงหน่อยนะครับ แล้วก็ เรามาดูกันนะครับว่า ปั๊มเนี่ยทำงานอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับแผงหกแผ่นนะครับ อ่านะฮะตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย รอบนะครับ กระแส กินอยู่ที่ เก้า แอมป์นะครับ ปั๊มทำงานอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าสิบหก วัตต์นะครับสเปคของเขาต้องได้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นะฮะนั่นคือเต็มเต็มประสิทธิภาพของเขานะครับ นะฮะโวลต์นะฮะโวลต์ขณะต่อโหลดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบหก โวลต์นะครับ นะฮะก็ถือว่าทำงานอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับรอบปั๊มได้ที่ สามพันสี่ร้อย สาเหตุที่รอบปั๊มได้ถึง สามพันสี่ร้อย ขณะที่ปั๊มทำงานอยู่ที่ อ่า หนึ่งพันเก้าสิบ กว่าวัตต์เนี่ยนะฮะหรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็แล้วกันนะครับ สาเหตุที่ปั๊มทำงาน ได้รอบที่สูงเนื่องจากว่านะครับท่อที่เราหย่อนลงไปเนี่ยนะครับเราหย่อนลงไปแค่สี่ท่อนเป็นท่อขนาดสองนิ้วนะครับ แต่หย่อนท่อลงไปสี่ท่อน สี่ สี่ สิบหก เมตรเท่านั้นเองนะครับเราเจอน้ำที่หนึ่งท่อนครึ่งนะครับประมาณหกเมตร นะครับแล้วก็หย่อนลงไปสี่เมตรเพื่อ test น้ำก่อนว่าน้ำจะเพียงพอไหมนะครับแล้วก็ test ในส่วนของระบบด้วย ว่าระบบเนี่ยสามารถ ทำงานได้นะครับเต็มประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับปริมาณน้ำที่ออกก็ออกเต็มปากท่อนะครับ นะที่ท่อขนาดสองนิ้ว เนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าน้ำดีอยู่นะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราจะเทสใหม่นะครับที่ แปดแผ่น นะครับเราเตรียมแผ่น วางเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปที่ แปดแผ่น นะครับว่าปั๊มทำงานอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันที่แปดแผ่นนะครับแปดแผ่นนี่คืออนุกรมสี่นะครับแล้วก็ขนาดทั้งหมดสองชุด นะครับอ่ะ ช่างเตอร์เดี๋ยวเสียบนะครับ นะฮะ โอเคเสียบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คนะครับ วัดวัดมาวัดวัดโวลต์ให้พี่หน่อย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าโวลต์โวลต์ลอยเนี่ยมาที่เท่าไหร่ นะครับสำหรับกล่องนะกล่องรุ่นนี้เนี่ยจะรับโวลต์ได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าโวลต์แน่นอนครับ นะฮะเวลาเราติดตั้งนะครับเราจะต้องเช็คนะครับทุกครั้งก่อน on ระบบ นะฮะ เช็คว่าถูกขั้วไหมนะครับโวลต์มาที่เท่าไหร่นะฮะเกิน ค่านะฮะของ nameplate ที่เขา นะครับได้กำหนดมาหรือเปล่านะฮะโวลต์มาที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดโวลต์นะครับรับได้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าโวลต์นะฮะเพราะฉะนั้นโวลต์ไม่เกินนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับว่าทำงานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะเดี๋ยวเรา on ระบบเลยนะครับ นะเปิดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เมื่อกี้นะครับปั๊มทำงานอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย รอบ นะครับ โวลต์เนี่ยขณะต่อโหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าโวลต์นะฮะเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ปั๊มกำลังเริ่มรันนะครับ อ่ะโอเคตอนนี้น้ำออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าพารามิเตอร์ทำงานอยู่เท่าไหร่ นะครับโวลต์ขณะต่อโหลดเนี่ยอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่โวลต์นะครับ ปั๊มทำงานอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบนะฮะสูงสุดของเขาก็คือประมาณ สี่พัน รอบนะครับสำหรับ submerse รุ่นนี้นะฮะเป็น ดี ดี Solar Pump นะขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ กระแสกินอยู่ เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดแปด แอมป์นะครับ นี่ไงฮะนะฮะนี่คือความแตกต่างนะครับ ปั๊มจะทำงานอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยสิบแปด วัตต์นะครับ ก็คือเต็มประสิทธิภาพของเขานะฮะสำหรับ แปด แผ่นนะหลายๆคลิปเนี่ยนะครับ มีทดสอบกันให้ดูว่าปั๊มทำงานอยู่ที่เท่าไหร่ นะฮะที่ หก แผ่นนะฮะเราต้องไปดูแล้วก็สังเกตดูด้วยนะครับ ว่าทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของเขาไหมนะฮะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดแผ่นแล้วก็ความเข้มของแสงด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรายังติดตั้งไว้ มุมการติดตั้งยังไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีในส่วนของฟ้าครึ้มมาด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเตรียมจะมีพายุเข้านะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่หก นะครับ วันนี้เป็นวันที่สอง นะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สองนิ้วนะครับ ต่อที่ แปด แผ่นนะครับ ว่าน้ำออกยังไง นะครับ อ่านะครับ นี่เลยฮะ นี่คือปริมาณน้ำที่ออกนะครับ ถ้าตามสเปค nameplate ของเขาเนี่ยเขาจะได้น้ำอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ คิวนะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ ท่อออกที่ สอง นิ้ว ถ้าสังเกตน้ำนะ ถ้าเทียบกับเมื่อกี้เนี่ย น้ำเขาจะพุ่งกว่านะครับ พุ่งออกมาเป็นลำมากกว่า นะครับ ปั๊มก็ทำงานเต็มประสิทธิภาพของเขานะฮะ ที่ อ่าเกือบ สี่พัน รอบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ตามสเปคของปั๊มนะครับ นะฮะหย่อนไปทั้งหมด สี่ ท่อน นะน้ำที่ออกมาก็โอเคฮะสวยๆเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อทีมงาน Home Solar หรือว่า เอ็ม เอ Service and Solar Cell ของเราได้นะครับ ก็โทรมาปรึกษากันก่อนนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับขอติดต่อช่างเอกได้เลย ขอบคุณมากครับผม